ท่ายืนที่ หวาดเสียวครับ โอ้สุดเอื้อม เฮ้ยเฮ้ยถอยหน่อยเออ โอ้ยโล่งอก อันนี้เขาเรียกว่ามิก โคลนมาแล้วฮะ
ใครเรียก ใครเรียก
เขาอันนี้แหละ คนขับเนี่ยก็บอกว่า ผมจะจัดให้ ไม่มีโคลนเหลือเลยแหละ ดินโคตรสวย ใครขับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตูนเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> จันมิมขับ <laughs> ด้วย
โอ
โอ้ยมือหนึ่งของโคหนึ่งไงมาทำอย่างเงี้ย
้ ตาย
ตายเลยอย่างเงี้ย โอ้
เราต้องโยนความผิดให้คนขับ
ขับเองไงทำเป็น เนี่ยถ้าเสียอะไรนะที่เขาลงไงอันนั้นน่ะตูดลาย
ห้าร้อยบาท
อ่าตูดลายห้าร้อยอ่ะ เสียกี้เสียกี้ ดูครับตรงนี้จะเสียกี่ร้อยครับ เออตูดลายอย่างเงี้ยแต่เราเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ อ่าสีพ่น เราไม่ได้ซีเรียสครับเรา เราเอางานครับ ตูดลายนี่เดี๋ยวสีจัดการได้
อยากไล่จอดอยู่บ้านเลย
<laughs> ไม่อยากลายจอดที่บ้านเหรอ
ต้องมาทำเรางานอ่ะ
เขาบอกว่าต้องมืออาชีพอันนี้ขนาดมืออาชีพที่ผ่านประสบการณ์ประมาณ สิบยี่สิบปีนะครับตูดเนี่ยเป็นแบบเนี้ยถ้าคนเพิ่งขับเนี่ยคุณไม่ต้องรับไปเลยจบจบชีวิต เขาบอกว่าจอดอยู่บ้าน มันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่คุณต้องเตรียมสีครับใครสนใจสีก็ติดต่อเสียกี้ได้นะ
แต่ต้องระวัง แต่ระวังระวังให้ให้เต็มที่อ่ะ
<laughs> ว่า
ระวังไม่ได้มันก็โดนธรรมดา
อ๋ออันนี้อันนี้ระวังไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ระวัง
โอ้ไม่เชื่อหรอก ระวังแต่โดนครับ หรือว่าด้วยความประมาท
ประมาท
ว่าเก่งแล้ว
ใช่ ไม่เก่งหรอก ถ้าเก่งไม่ได้อยู่แค่นี้หรอก
ว่า
โกอินเตอร์แล้ว
โอ้ไป
นู่นคนเก่งอยู่นู่น
ไหนนี่นะ เอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่เก่งหรอกฝีมือ
เฮ้ยเฮ้ยมันแตกแล้วมันหักแล้วตรงนั้นน่ะ มันสไลด์แล้วดินน่ะนะ หัวหน้าหัวทีมเด้อ ดินมันแตกแล้วน่ะ อ่า
ไม่ไปได้หรอกตกก็มันไม่เคยตกถึงฟ้าหรอกมันก็ตกลงดินนี่แหละ
อ๋อมัน เออมันก็ตกลงดินแหละ เอฟเอฟโอ้ เอ้ยมาอีกแล้วเอ้ยพอแล้วเหรอพี่ดินมันหัก อันนี้ต้องการความสวยงามครับ แต่อย่างนี้ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมพอมันหักมาปุ๊บเราก็ค้ำได้ใช่ไหม ถ้ายืนด้านข้างอ่ะฮะ
ทำไม่ทันก็นู่นแล้ว
<laughs> กลิ้งเลยว่ะ จันเต้ยครับมาเก็บสระเก่า
แบบนี้แหละงาน
โอ้
ถ้าคุณไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำ
ว่างานที่ ลงทุนค่อนข้างจะเยอะครับเรามาทำขี้ตมออกเอาตมออกข้างๆอ่ะ หมดประมาณสองชั่วโมงครับ ถึงไหม น่าจะสองชั่วโมงนะ แล้วก็ทำทางทำอะไรด้วยครับแล้วก็ได้ดินมา ประมาณเกือบสองร้อยเที่ยว
เที่ยว
เกือบเกือบสองร้อยเที่ยวก็ถือว่าคุ้ม
ไม่คุ้มหรอก แต่ไม่มีงานทำ
<laughs> ไม่มีงานทำครับก็เลยจำเป็นต้องเอาแต่ขึ้นระยะทางแบบ กระชั้นชิดเลยนะ แบบเนี้ยหกล้อชอบครับ จันเต้ยจัด จัดให้ สาลูกนี้ก็จะได้สวยๆไปเลย การลงทุนบางครั้งก็เสี่ยงเหมือนกันครับ ลงทุนแล้วไม่ได้อะไรเลยก็มี คืออ่านเกมไม่ขาด คือคือลงทุนแล้วได้ก็คือ นี่แหละเป็นผลกำไรของเราที่ลงทุนไม่เสียเปล่า ถือว่าเราดวงดีโชคดีไปอย่าง ลงทุนแล้วมันได้มันเกิด นะ ตรงนี้ประมาณ ห้าเมตรครับความลึก รวมทั้งคันด้วยนะ คันสะคันคู อ่าเขาจะเอาโคลนมาแล้วครับหนึ่งตัก แล้วก็ผสมครับ มิกเข้าไป ก็คือได้ทั้งดินโคลนได้ทั้งดินเหนียว อันนี้เขาดั้มลงสระเลยครับไม่ซีเรียส ดินยังไงก็ได้แต่เขาต้องการดินเหนียวไม่ใช่ดินยังไงก็ได้เขาต้องการดินเหนียวครับ เจอฟันปีศาจพอดีครับ เจาะแบบลึกๆหน่อย ไม่ต้องรอครับวันนี้วิ่งกันสี่คัน ก็คือมาก็ตักใส่เออรอนิดหน่อย ช่วงแต่งสระ อ่าไป ผสมไปครับ เขาเรียกว่าตักผสม ตอนแรกยากมาก ขึ้นไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีดินปู ปูทางครับต้องขูดทางออกมา โชคดียังมีคนเอา เอาดินแบบนี้ครับ ไม่งั้นดินตัวนี้ไม่ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนต้องการครับดินหินดินดานแบบเนี้ย แล้วก็โคลนด้วย อ่ะ ถือว่าความโชคดีของเราครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ